ทางห้องน้ำเฮาเป็นนี่ได้ทางน้องน้ำ มีความคืบหน้าอยู่บ่
บ่มี
<laughs> อ้ายเนาะเฮ็ดจังได๋ซะลงไว้ยันว่าน้ำมันสิท่วมเนาะ
พ่อมาไปจุดให้แล้ว
คันว่าบ่ได้เฮ็ดง่าย
พ่อไปแล้ว
คันว่านั่นหาพี่น้องอยู่นี่แหละจะ ซื้อน้ำซื้อในได้ให้เพิ่นพอเด็กๆน้อยๆหั้นแหละมาถามตัวนี้เนี่ยอันที่ว่าน้องแพทย์นี่ได้ไสคือยินว่าเจ้าสิเอาเรามาอยู่นำซะบ่
โดย บ่
พ่อเราบ่ให้
จะไปเลยเดี๋ยว บ่แม่นว่าสิเอาสิเลี้ยงบ่
ไม่ได้เรียก
โอ
เพิ่นเวลาเพิ่นไปไสไปนั่นไปนี่ล่ะสิเบิ่งซอยคันเวลาอยู่เรือนแบบนั้น
้ เอาง่ายๆซะคือเวลาเราไป จำเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยหม้องที่ว่าไปเนี่ยก็เอาลูกบ่ได้ล่ะแบบเจ้าก็รับเบิ่งดูแล
แม่น จะ โดย
เป็นจังไดเด้ทางน้องน้ำเนาะ อยู่บ้านเฮือนซานบ่พี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า ไปให้ไปสวนแล้วบ่จักอันนี้เนาะ ตั้งแต่เฮาขึ้นบ้านเฮือนซานเนาะหลังนี้ก็พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเป็นอีกเคสหนึ่ง ทางพ่อน้องเปลวก็บ่ได้เข้ามาอัปเดตเยี่ยมยามเบิ่งเลยเนาะเป็นจังไดชีวิต ในการเป็นอยู่หลังจากได้เฮือนซานหลังใหม่หลังงามๆเนาะ เป็นไฟฟืนเนาะไฟฟ้าเป็นจังไดเข้า เดินเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะ แล้วก็ทาง ห้องน้ำนำเนาะอันนี้ก็ยัง ขาดงบในการที่จะดำเนินการเนาะอันนี้ก็ยังขาด เป็นไม้ หลังคาหั่นแหละพี่น้อยประมาณเต็มที่ประมาณ10เซนเนาะเอาเป็นไม้18ก็ได้เนาะ แล้วก็สังกะสี กับ สะโครกนั่ง แล้วก็ตามมาก็แม่นหลักๆเลยก็แม่นค่าจ้างนี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ผู้เชียงมอบให้ก่อนหน้านี่ก็ถือว่ามีครบแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวว่ายังขาดจำนวนที่เฮาพูดคุยนำกัน มาอัปเดตเยี่ยมยามนำกันอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดีปีใหม่แล้วพี่น้องเด้อสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเนาะให้โชคให้มานบ่ให้ขัดบ่ให้ข้อง ให้ราบรื่นไหล ลงคือน้ำคือเทท่านี่แหละพี่น้องเนาะ เอาแหละเนาะมีแต่ว่าไปอัปเดตถามเบิ่งก่อนเนาะเป็นจังไดทางน้องน้ำ เนาะเวียกงานการสร้าง แล้วก็อันนี้ก็ทางพี่น้องก็ถามมายัง เห็นอยู่ได้พี่น้องเนาะบ้านเฮือนซานนี่ทางน้องน้ำนี่ ถ้าว่า มีครอบมีครัวแล้วนี่น้องเพิ่นก็สิได้อยู่นี่บ่หรือว่าจะย้ายไปอยู่บ้านเฮือนผัวว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝาก อยากให้มาถามเนาะอันนี้เราต้องถามทางแม่เราพี่น้องถามผู้ปกครองว่าเพิ่นสิให้คำตอบแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะท่อแล้วก็เสา บ่มีงบแล้วก็ไปต่อบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะหรือว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ถ้าเพิ่นประสานงานต่อก็ถือว่า ได้เนาะอันนี้ก็ บ่ฮู้ว่าสิจังใดพี่น้องเนาะ เป็นจังไดอันนี้เนาะ ดินบกง่ายเข้ามาในพี่หรือบ่นี่ โอ้
ยายันจะน้อยลิ้น
300ก้อนเนาะย้ายก็บ่น้อยเลยเพื่อสิแล้วเนาะ แม่นหยังบาดนี่คือไปนั่งอยู่ในหั่น
สบายดี
สบายดี
เอาเนาะสบายดีปีใหม่ บ่ได้ไปทางเด้อบ่มื้อนี้
บ่ แม่ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
แม่นี่แหละ
โอ้เนาะยังไปอันนี้คือเก่าอยู่เนาะเป็นได้สุขภาพ ร่างกาย
ไปเศร้าๆตัว
ดี
เช้า
ขึ้นอยู่บ่
มันไม่ได้มันไม่ได้เจ็บเช้า มือมันจะเจ็บเจ็บอีก
เป็นช่วงนะนี่เนาะ
แม่
แล้วแต่บัดมันขึ้นบัดมันเป็นเนาะ
แม่
อันนี้ก็ แต่เฮ็ดเวียงนั่งนี่เป็นแม่นบ่เอ้ย
บ่เฮ็ดก็เป็นมือมันจะเป็น
อ๋อบ่เฮ็ดก็เป็น
แม่
แล้วอ่ะน้องน้ำเอาเสียงนี่ไม้นี่ ใช้หน่อไม้พอแกงอยู่บ่
บ่เก่งอยู่
โอ้หน่อไม้บุงเด้นี่เนาะ
ทำไมบง
ฝนตกมาแล้วเอาแนงมันสิเนี่ยอ่อนคักอยู่แล้ว
อยากกี่กันนักโลกสมจวย บางศกระยะมา
เงียบเหงาเนาะ <laughs> ไปใส่เบิดซะทางอันพ่อเจ้าได้ซะไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่
ไปจุดให้
จูนให้
เนาะ
เอาก่อนหน้านั่นคือไปทางไว้ซื่อๆบ่
ทางแล้ว
ทางแล้วมื้อนี้ไปจูด
เลย
ทางแล้วก็จูดแล้วก็ฝนตกลงมานี่ก็ไปปลูกข้าวได้บัดนี้เนาะ
เดินหาไปภูเขา
แม่น
<coughs> ไผกระบุงกระตาแล้วเนาะ ใกล้ได้หลังสงกรานต์นี่ก็แม่นว่าฟ้าฝนตกนี่ก็เตรียมแล้วเนาะ
แม่น
เอา ทางห้องน้ำเฮาเป็นนี่ได้ทางน้องน้ำ มีความคืบหน้าอยู่บ่
บ่มี
<laughs> เนาะเฮ็ดจังไดซะนี่ คันว่าอันนั้นยังว่า อยากเอาท่อและลงไว้ยันว่าน้ำมันสิท่วมเนาะ
พ่อมาไปจุดให้นะ
คันว่าบ่ได้เฮ็ดง่าย
ພໍ່ໄປແລ້ວ.
คันว่านั่นหาพี่น้องอยู่นี่แหละ จะซื้อน้ำซื้อในได้ให้เพิ่น ພໍເດັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຮົາຢ້ານເວລາຝົນຕົກມາ ຢ້ານນ້ຳຖ້ວມເດ້ນີ້.
ມື້ວານນີ້ມົດເຂົ້າໄປກົ້ນມັນ ມື້ນີ້ມົດເຂົ້າໄປຈຸດໄຮ່ໝົດມື້ນີ້.
ຈະແລ້ວນັດເພິ່ນມື້ອື່ນບໍ່?
ໂດຍ ມື້ອື່ນ.
ນັດເພິ່ນ ພາກັນໂຈມແລ້ວກໍເອົາລົງ ກໍບໍ່ເຫິງດອກ ປະມານເຄິ່ງຊົ່ວໂມງນີ້ກໍແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຫາເຊືອກຫາຫຍັງມາ ເພາະຢ້ານຝົນຕົກ ຄັນຝົນຕົກນ້ຳຖ້ວມນີ້ຍາກເດ້ນີ້ບາດນີ້.
ແມ່ນ ຂຸດ ຈັ່ງຂຸດໃໝ່ນະ.
ເຮົາຕ້ອງສະເອົາອີກແລ້ວ. ຄັນວ່າເຮົາເອົາທໍ່ລົງແລ້ວ ເຮົາປິດໄວ້ເລີຍບັດນີ້ ປິດແລ້ວກໍເຮົາຖົມ ບັດນີ້ນ້ຳມັນກໍຊິບໍ່ເຂົ້າ ເຮົາເອົາປູນເອົາຫຍັງຈິກເລີຍນະ. ຄັນວ່າໃຫ້ລໍໃຫ້ຄົບເຮັດເບິດທາງນີ້ບັດ ເວົ້າແລ້ວຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີງົບຢູ່.
ແມ່ນ.
ຈັກຍາມໃດເນາະ ເຮົາເອົາຕົວສຳຄັນນີ້ແຫຼະ ຢາກເອົາລົງໄວ້ກ່ອນ. ກໍເປັນໄປໄດ້ກໍຄັນວ່າງກໍເອົາມື້ອື່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນເຊົ້າຊັ້ນກໍຫາຄົນແຖວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ຖືກ ເຮົາລົງ.
ຮະ?
ຈະບໍ່ຖືກດັກແຍະ.
ບໍ່ຍາກດອກ ເອົາຕົວໃດລົງກໍໄດ້. ອັນວ່າມັນເປັນຮູນະ ກໍເຮົາກໍເຈາະ ເຈາະແລ້ວກໍເອົາເຊືອກມັດຫັ້ນເດ້. ເອົາລົງແລກໆກ່ອນນະ ເຈາະແລ້ວກໍຄ່ອຍດຶງລົງຈັກສອງເສັ້ນ ເອົາລຽງໆປົກກະຕິເຮົາຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍບໍ່ແລ້ວບັດນັ້ນ ຖ້າມີງົບມີຫຍັງຊ່າງເພິ່ນເຮັດ ຫຼືວ່າຊຸມເຈົ້າອັນນັ້ນກໍເພິ່ນຈັ່ງເຈາະເອງດອກ ຊ່າງເພິ່ນຊິຮູ້ເອງຢູ່ດອກ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຍາກດອກ. ດຽວຝົນຕົກມາໄດ້ມື້ສອງມື້ນີ້ ໂອ້
<laughs>
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເຈົ້າ. <laughs> ຖ້ວມມັນບໍ່ໄດ້ບົກງ່າຍເດ້.
ຕ້ອງຂຸດນຳ ພໍແຫ້ງ.
ເປັນຈັ່ງໃດສາໄຟເຮົາເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ປ້າ ຫຶງແທ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນລາວກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາເລີຍບໍ່? ໄຟ
ບໍ່ເຫັນແຕ່ມື້ນັ້ນ.
ແມ່ນຫຼັງສົງການພຸ້ນແຫຼະເບິ່ງນີ້ເນາະ.
ບໍ່ສຽງເມືອບໍ່ມື້ນີ້?
ກັບມື້ອື່ນ.
ກັບມື້
ແມ່ນ <coughs> ເພາະວ່າໄປສັ່ງໄມ້ສັ່ງຫຍັງນີ້ຢູ່ ໃຫ້ທາງນ້ອງນ້ອຍຢູ່.
ໂດຍ.
ຫ້ອງນ້ຳ ເຮັດວຽກຕົວນີ້ແລ້ວກ່ອນ. ກັບມື້ອື່ນໜ້າຈະເປັນຊ່ວງທ່ຽງນີ້ແຫຼະຊັ້ນກະ. ແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຕອນທ່ຽງ ຄັກຢູ່ດອກ. <laughs> ກໍຍັງຢູ່ນຳກັນຄົບເບິດຢູ່ບໍ່ເນາະ ຄອບຄົວນອນຢູ່ນີ້ເບິດບໍ່?
ບໍ່ ນ້ອງຜູ້ໜຶ່ງຍັງໄປນອນເຮືອນປ້າ. ຊິນລະໄປນອນເຮືອນປ້າ ນ້ອງຜູ້ໜຶ່ງລະນອນຢູ່ກະຕຸກພຸ້ນ ຕຸກນ້ອງ.
ແຍກຍ້າຍກັນແລ້ວແຕ່ຊິນອນເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວແຕ່ ຜູ້ກໍຢາກນອນ ຜູ້ກໍຢາກໄປນອນເຮືອນປ້າ.
ເອົາ ເລືອກເອົາເນາະ ໝ່ອງໃດກໍໄດ້ເນາະ ໝ່ອງທີ່ສະບາຍໃຈກໍນອນເລີຍ.
ແລະອັນໂທດເດີ ມາຖາມໂຕນີ້ແດ່ ອັນທີ່ວ່ານ້ອງແພດນີ້ເດ້ຊະ ຄືຍິນວ່າເຈົ້າຊິເອົາລາວມາຢູ່ນຳຊັ້ນບໍ່?
ບໍ່
ພໍ່ລາວບໍ່ໃຫ້
ຈະໄປເລີຍ ຈະ
ມັນຈະລ້ຽງເອງ.
ອໍ
ຄັນວ່າຊິເບິ່ງລະເບິ່ງຊ່ອຍລາວ ເວລາເພິ່ນໄປລະເບິ່ງຊ່ອຍແບບນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເອົາຊິລ້ຽງບໍ່.
ໂອ້
ຄັນເວລາເພິ່ນໄປໃສໄປນັ້ນໄປນີ້ລະຊິເບິ່ງຊ່ອຍ ຄັນເວລາຢູ່ເຮືອນແບບນັ້ນ.
ເອົາງ່າຍໆຊະ ຄືເວລາລາວໄປ ຈຳເປັນເຮັດວຽກເຮັດງານແຫຼະ ໝ່ອງທີ່ວ່າໄປແຫຼະ ກໍເອົາລູກບໍ່ໄດ້ລະ ໂດຍ ແບບເຈົ້າກໍຮັບເບິ່ງດູແລກ່ອນ ໂດຍ ແບບຊີ້ເນາະ.
ຄັນເວລາຂ້ອຍຢູ່ເຮືອນ ຄັນພໍ່ເພິ່ນຢາກໄປນັ້ນໄປນີ້ ຊິເບິ່ງຊ່ອຍຢູ່. ຄັນວ່າຮັບລ້ຽງບໍ່ຄືກັນ ບໍ່ມີຄືກັນ.
ໂອ້ ກໍໜັກຢູ່ເດ້ເນາະ ຄັນວ່າຮັບລ້ຽງກໍສ່ຳຮອດລູກຄົນໜຶ່ງໂລດແຫຼະ <laughs> ສ່ຳຮອດພີ່ນ້ອງຄົນໜຶ່ງໂລດແຫຼະ. ເປັນອັນນ້າບ່າວເນາະ. ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ນ້າບ່າວທາງຜົວບໍ່?
ທາງ
ທາງພໍ່ເນາະ.
ທາງພໍ່ນ້ອງນ້ຳ.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ? ຖາມມື້ວານນີ້ກໍລາວກໍເວົ້າຄ່ອຍໂພດ ເລື່ອງລາວລາວກໍ ເພາະວ່າເມຍໄປກໍຈັກໄປແບບໃດລາວວ່າ ຄືບໍ່ໄດ້ເຮັດຜິດຫຍັງລາວວ່າ ຄືບໍ່ໄດ້ຕີຫຍັງລາວວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ຕີ.
<coughs> ເຂົາບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງ
ແຕ່ວ່າຫາກໄປເນາະ.
ໂດຍ. ຄົນເຄີຍອັນນັ້ນປະຜົວລະ ຜົວສາມສີ່ຄົນນະ.
ໃຜນະ?
ເມຍລາວນະ.
ເຄີຍໄດ້ຜົວຫຼາຍຄົນຊັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຜົວຫຼາຍຄົນຢູ່ ສາມສີ່ຄົນແລ້ວຜົວ.
ເຄີຍໄດ້ຜົວຫຼາຍຄົນແລ້ວ ມັນນີ້ກໍ ມັນເຄີຍປະເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຊິແບບປະເລື້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ເອົາດີເນາະ ນີ້ເຮົາເວົ້າຄວາມຈິງໄດ໋ ຢູ່ບ້ານກໍຄືກັນ ກໍເຫັນຫຼາຍຄົນຄືກັນ. ເອົາຜົວນີ້ບໍ່ພໍປີປະ ແລ້ວກໍບໍ່ເກີນ 2 ເດືອນເອົາໃໝ່ ແລ້ວກໍປະ.
ເອົາໃໝ່ຫຼາຍປີກໍປະອີກ.
ໄດ້ລູກສາມສີ່ກໍປະ ບາງເທື່ອໄດ້ຜູ້ໜຶ່ງລູກກໍປະນຳຜົວ.
ຕັ້ງເມຍລາວຊິໄປຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັ້ງຊິເດີນທາງອອກ ແຕ່ວ່າລູກນັ້ນແຫຼະເນາະ ຍັງນ້ອຍຢູ່ເນາະ. ລູກເປັນລູກແຝດຊ້ຳ ນ້ອງແຝດ. ຍາກແຕ່ແນວຢູ່ແນວກິນຫັ້ນແຫຼະ ເດັກນ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ອັນທາງນີ້ເດີ ສະເຮົາຖາມແດ່ ຖາມ ບໍ່ໄດ້ຖາມຈັກເທື່ອນະ ຖາມທາງຜູ້ປົກຄອງກໍທາງແມ່ນ້ອງນ້ຳນີ້ກໍໄດ້ ຄັນວ່າຄື ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຝາກມາຖາມແດ່ ເພິ່ນຢາກຮູ້ນະ ອັນ ຖ້ານ້ອງນ້ຳເອົາຜົວນີ້ ຕ້ອງໄປຢູ່ເຮືອນຜົວບໍ່? ເຮືອນນີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ເລີຍອາດອອກແມ່ລະເຕ ເບິ່ນຕົກຕະ ມັນກວຍໄດ້ຊະນະ.
ບໍ່ເອື້ອຍ?
ຄັນ <coughs> ລາວເມືອຊິເມືອເຮືອນຜົວ ຄັນລາວບໍ່ໄດ້ເມືອຊິຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ໄປອາບແມ່ລະເຕ ເບິ່ນຕະເຕ.
ແບບວ່າເອົາຜົວມາຢູ່ພີ້ກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງເນາະ?
ບໍ່ໄດ້ຜິດຫຍັງ ແບບວ່າຢູ່ນຳໃຜຊິໃຫ້ຈຳທີ່ເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຂຶ້ນຢູ່ກັບຊຸມເຈົ້າຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າຄົນສ່ວນຫຼາຍນີ້ເພິ່ນກໍຍັງຂ້ອງໃຈຢູ່ວ່າແບບ ຖ້າຄືຜູ້ຍິງເນາະ ຊົນເຜົ່າຢູ່ພີ້ ແບບສ່ວນຫຼາຍນີ້ມີແຕ່ມາຢູ່ ມາໄປຢູ່ເຮືອນຜົວ.
ແມ່ນ.
ໄປຢູ່ເຮືອນຜົວ ແລ້ວກະເຮືອນທີ່ສ້າງໄວ້ນີ້ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຢູ່ຈັ່ງຊີ້ນະ. ເພິ່ນຄິດຈັ່ງຊັ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ທາງເຮືອນຊານລາດແປ້ນຫຼັງນີ້ ບັດທາງຜູ້ໃຫຍ່ບັດເພິ່ນສ້າງໃຫ້ຜູ້ນີ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍຢ້ານ ເພິ່ນກໍຢ້ານເສຍໃຈຈັ່ງຊີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າຢູ່ນະຢູ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ຢູ່ໄດ້.
ບໍ່ຍາກດອກ ຂຶ້ນຢູ່ກັບເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ມັນໄດ້ຜົວຢູ່ເຮືອນເອງກໍໄດ້.
ຖ້າວ່າເມືອຢູ່ເຮືອນຜົວແລ້ວ ຖ້າວ່າບໍ່ໂອເຄ ແບບບໍ່ດີຫັ້ນກໍມາຢູ່ພີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຢູ່ນີ້ແຫຼະສະບາຍເນາະ ເຮືອນກໍແລ້ວແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຕ້ອງ ຄືເວົ້າແຫຼະ ເອົາຄູ່ຄອງກໍຕ້ອງຫາຜູ້ດີໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ຜູ້ທີ່ຈະເພິ່ງພາກັນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ເອົາມາສ້າງສາຕໍ່ເຕີມມາອີກ ເບິ່ງດູແລ ເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເນາະ ລົມແດດມື້ນີ້ກະ ຜູ້ນີ້ນ້ອງ ອັນລູກນ້ອງອັນນັ້ນບໍ່? ລູກຊາຍຫຼ້າຊັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຜູ້ນີ້ນະ. ຈັກປີແລ້ວຜູ້ນີ້ນະ?
ໄດ້ແລ້ວ ຮອດ 5 ປີແລ້ວ.
5 ປີແລ້ວ.
5 ປີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
<coughs> ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່?
ເຂົ້າຄືກັນ ອອກຄືນ ຄູໃຫ້ນົບໃຫ້.
ເອົ້າ
ເວົ້າໝູ່ຕີ.
<laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ນຢູ່ບໍ່?
ຢ້ານ ເມືອລະໄຫ້ເລີຍ ວ່າຜູ້ເອື້ອຍຕີ. ເອື້ອຍໃຫ້ນົບຄູ ຢ້ານຄູ.
<laughs> ໃຫ້ນົບສະບາຍດີຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢ້ານແທ້ບໍ່?
ຢ້ານ.
<laughs> ຮຽນແຫຼະ ພໍໄດ້ອ່ານອອກຂຽນໄດ້ເນາະ. <coughs> ຈັກໜ້ອຍໃຫຍ່ມາໂລດ ໄປໃສກໍໝູ່ເວົ້າໄດ໋ <laughs> ວ່າມັນກະທັນສະໄໝແດ່ຕອນນີ້ເນາະ ການຮ່ຳການຮຽນ. ປ.2 ປ.3 ກໍຍັງໄຄໄດ້ ພໍໄດ້ອ່ານອອກຂຽນໄດ້ເນາະ. ເປັນປູນເປັນຫຍັງນີ້ກໍປົກໄວ້ເນາະ ປົກໄວ້ກ່ອນ ຄັກໆກ່ອນ ຢ້ານວ່າມັນຟ້າຝົນສາດ ຖືກນ້ຳມາມັນຊິແຂງ ກໍຈັກຊິໄດ້ເຮັດຍາມໃດແຫຼະ. ອໍ ຄັນຊິເວົ້າກໍອັນຍ້າຍມານີ້ແມ່ນເຮັດໂຊຟາເດ້ນາຍເນາະ. ເຮັດຕຽງນອນເລີຍ <laughs> ຄັກຢູ່ເດ້ນີ້.
ໂອ້
ຈູດໄປແລ້ວອັນນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ປູກນີ້ບໍ່ໃສ່ບໍ່ບາດນີ້?
ຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກເຂົາປູກກ້ວຍ ຈັກເຂົາປູກອັນນັ້ນມັນ ບາງເທື່ອເຂົາປູກກ້ວຍລະ.
ປູກກ້ວຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປຊີນເອົາ
ມັນມັນລົງແລ້ວ.
ກົກມ່ວງກໍໄໝ້ເບິດເນາະ ລາວເຮັດ ຕາຍຫຼາຍເຕີບ. ໃກ້ສົງການແລ້ວເນາະ ສ່ວນຫຼາຍໄປຫຼິ້ນຢູ່ໃສຊະເນາະ ສົງການ?
ບໍ່ໄດ້ໄປຫຼິ້ນ ບໍ່ມີເງິນ.
ຫຼິ້ນຢູ່ໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ເຂົາໄປຫຼິ້ນນ້ຳເຊ ນ້ຳເຊຢູ່ເຊໂປນພຸ້ນ ກັບມັນດົງນີ້ກໍເຂົາຫຼິ້ນປີນີ້ ປີກາຍນີ້ກໍເຂົາຫຼິ້ນຢູ່.
ເຊໂປນ.
ແມ່ນ.
ຂົວຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄກເຕີບຢູ່ເດ້ນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນ 30 ຫຼັກພຸ້ນບໍ່ຈັກ 30 40 ພຸ້ນບໍ່ຈັກ ໄກຢູ່ເດ້. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕໍ່ເຂົ້າໄຟກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງໂທຖາມນຳເຂົາເຈົ້າເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຕ້ອງຖາມຄວາມຄືບໜ້ານຳ ບໍ່ໄດ້ມີເບີໂທບໍ່?
ບໍ່ມີ. ບ່າວຍາວເອົາ.
ຕ້ອງໂທຖາມເບິ່ງ ມີໄຟມີຫຍັງເຂົ້າແລ້ວກໍໄຄຢູ່ເດ້ ມີຮ້ອນມີຫຍັງກໍເປີດພັດລົມເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> เนาะ เอา ຫັ້ນแหละเนาะ บ่ได้ซื้อหยังมาครับ
โดย.
มีแต่ว่าอัน คันว่าเป็นไปได้ก็โตท่อหั้นแหละเนาะ เนี่ย บ่เชิงอยากแนะนำ มัน โดย คันว่ามันก็เอาลงเลยก็ได้ หาคนเอาลงไว้แล้วก็ปิดฝาไว้แน่นๆ แล้วมันก็ปลอดภัยต่อลูกหลานอีก
โดย.
สำหรับทางท่อห้องน้ำนี่ ปิดกั้นไว้แล้วก็น้ำฝนบ่เข้า แล้วก็ปลอดภัยทั้งลูกหลานมาดิ้นมาหยังอยู่นี่ ตกลงຫັ້นอีก <laughs> ซวยอีก <laughs> เนาะ งานเข้าอีกแล้วเนาะ เอ้า มีแต่ว่าแหละ อันน่ะ บ่เชียงเอาเงินไว้ให้ โดย เล่นสงกรานต์ปีใหม่ <laughs> เอาเด้อน้องเด้อ
ขอบใจเด้อ.
นั่นแหละ บ่ได้ซื้อหยังมา เอาไว้ ซื้อหยังก็ซื้อเนาะ
โดย.
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางห้องน้ำห้องในก็มีก็จั่งเฮ็ด บ่มีก็จั่งว่ากันเนาะ แต่ว่ามีงบในเฮือนซานก็พากันดำเนินการเลยก็ได้เนาะ
โดย.
ว่าช่อยกันนะ บ่อยากให้มันเอามาปะไว้แบบซี้เนาะ จักหน่อยบัดเบิดอายุรถโย่ เรียบร้อยแล้ว ปูนคือกันได้เนาะ <laughs> เอาตามนั้นเด้อ บ่เสียงเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ
โดย.
ว่าสิเข้าไปบ้านดง ว่าสิเข้าไปหาทางน้องไซก่อน
โดย.
เป็นนี่ได้ทางนั้นกะ เอาไปหาทางพ่อลาวแหละมื้อนี้กะ
โดย.
เอา สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
เว้าไปเว้ามาเสียงบัดคือสิแหบๆ
ถ้าจะจูบไปพระยังน่ะ
<laughs> เนาะ ไป หั้นแหละเนาะ ก็จุดนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้เพิ่นเอาท่อลงนี่ก่อน เพื่อความปลอดภัยหั้นแหละ แล้วก็มีหรือว่าบ่มีจั่งใดก็จั่งค่อยเฮ็ดไปบัดนี้เนาะ เอาตัวสำคัญนี่ลงไปไว้ก่อน เดี๋ยวฟ้าฝนตกมาน้ำมันท่วมอ่าง มันสิยากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะ ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พุ่นละสิเดินทางไปหาน้องไซก่อนเนาะ มีแนวเซอร์ไพรส์เพิ่นมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นหยังเนาะ กล่องสุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มีแต่ว่าหันภาพมาทางนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เอา แวะเยี่ยมยามอัปเดตให้พี่ให้น้อง FC ติดตามรับชมนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางน้องน้ำ ตอนนี้ก็นี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่หากินปกติในครอบในครัวเราบัดนี้พี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เอา เพิ่มเติมจั่งใดมีหยัง เดี๋ยวทาง พ่อ น้องเปลล์มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบนำกัน แต่คลิปนี้ลาไปอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี.